คฤหาสน์มดดำซื้อต่อตระกูล ห้า ไร่ หรือออกสร้างใหม่อีก สามสิบ ล้านไม่ยอมขายทิ้ง คฤหาสน์มดดำคชาภา เป็นถึงทายาทนักการเมืองแต่ไม่เคยขอเงินพ่อสักบาท ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นพิธีกรฝีปากกล้าที่มักจะออกมาแฉข่าวแซ่บๆในวงการบันเทิงให้ชาวขาเผือกทั้งหลาย ได้กลับไปทำการบ้านกันอยู่เสมอสำหรับมดดำคชาภาเจ้าของฉายาแฉตัวแม่ ที่นอกจากความร่ำรวยแล้วมดดำยังเป็นหนุ่มสายเปย์ที่เต็มให้กับหนุ่มๆไม่อั้นจนมักจะถูกเพื่อนๆในวงการแซวเสมอ และก่อนหน้านี้เจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดบ้านริมน้ำหลังใหญ่สุดอลังการที่เตรียมรีโนเวทใหม่ให้กับแฟนๆได้ชมกันไปก่อนหน้านี้ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เจ้าตัวนั้นตั้งอกตั้งใจทำมากๆก็คงจะเป็นบ่อปลาสุดหรูที่ทำเอาหลายคนเองก็ต้องตะลึงในความสวยไปตามๆกันเลยค่ะ และล่าสุดมดดำก็ได้ออกมาโพสต์ภาพคลิปลง ไอ จี Story อัปเดตบ้าน อวดความหรูหราสวยงามภายในอีกครั้ง ซึ่งงานนี้ก็มีหนุ่มแจ็คแฟนฉันเดินทางมาเยี่ยมบ้านด้วย และเป็นอีกหนึ่งจุดที่มดดำนั้นปลาบปลื้มอยู่ไม่น้อยก็คงจะเป็นห้องรับแขกนี่แหละค่ะ ที่เจ้าตัวนั้นลงทุนซื้อโซฟาหรูแบรนด์เวอร์ซาเซ่ออกมาเป็นยกเซตจัดเต็มความหรูให้กับตัวบ้าน จนทำเอาหนุ่มแจ็คถึงกับต้องออกปากแซวมดดำเลยเวอร์ซาเซ่เวอร์ซาเซ่ทั้งเซตเลยอ่ะซื้อรถได้หลายคันแถมยังแต่งห้องแต่ละห้องก็สวย ทันสมัยมากๆ เป็นคฤหาสน์หลังใหญ่ที่ดูหรูหราอลังการ ทั้งภายนอกและภายในจริงๆเลยค่ะ ถึงจะมีจุดที่ต้องแก้ไขและตกแต่งใหม่อีกหลายจุด แต่ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยหรูมากมายขนาดนี้ ถ้าเสร็จสมบูรณ์ทุกส่วนแล้วคงจะต้องหรูหราอลังการอย่างแน่นอน เมื่อถามว่าครอบครัวนักการเมืองรู้กันอยู่ มดดำเลือกฝ่ายไหน อยู่ฝั่งตรงข้ามแบบชัดเจน อยู่กันยังไงให้ครอบครัวไม่มีปัญหาพ่อสุชาติบอกว่าครอบครัวเราเคยชินกับเรื่องความคิดเห็นไม่ตรงกันกับเขา คุยเรื่องการเมืองน้อยมาก ส่วนที่เขาเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่แรกตอนนั้นคนเขาเรียกไฮโซมดดำผมไม่เคยปิดกั้นให้อิสระไม่ได้ห้าม เมื่อถามว่าเคยมีข่าวตอนแรกๆพ่อไม่อยากให้ใช้นามสกุลตันเจริญจริงไหมพ่อมดดำเผยว่าไม่ถึงขนาดนั้น มดดำบอกตอนนั้นเมา โดยคุณพ่อมดดำก็ได้เล่าไว้ว่าเขาคงจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเขาดื้อเกินเป็นเด็กดื้อมากๆ บางครั้งเราก็โมโหพูดอะไรก็ไม่ทันคิดว่าจะมีผลขนาดไหน ลูกชายคิดเสมอว่าพ่อไม่รักเขาเท่ากับลูกคนอื่น ด้วยความที่ว่าเส้นทางชีวิตที่เขาเลือกมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าเขาเป็นแบบนี้พ่อก็เลยพูดตลอดว่ารับไม่ได้ พอมดดำเผยว่าตรงๆบอกตรงๆไม่เคยว่าอะไรเขาเลย ในความที่เขาเป็นอยู่ที่เขาเป็นเราเลี้ยงลูกแบบเสรี เขาชอบทางไหนก็ปล่อยเขาไม่เคยว่าเลยครับ